ก็รู้สึกดีใจมากครับที่ได้อยู่ด้วยกันตั้งแต่นักเรียนใหม่ครับ
กูอ่ะ จะจำพวกมึงตลอดไปเว้ย
ขึ้นเหล่าโชคดีอย่าลืมกูนะเว้ย
กูอ่ะไม่ได้เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดด้วยแต่กูอ่ะก็เป็นคนที่รักพวกมึงที่สุด รักพวกมึง60
คือเราก็ขอให้ อยู่รอดปลอดภัยไม่ต้องลาออก กูว่าจะไม่ลาออกอยู่กับพวกมึงอ่ะกูรักพวกมึง
ขอให้พวกเราเป็น60ด้วยกันก็คุยกันอะไรเงี้ยมีอะไรปรึกษากัน
ไม่คงไม่มีเทวดาองค์ไหนที่พารุ่น60ของเรามาอยู่พร้อมกันได้อีกแล้วต่อไปนี้ก็ รักพวกมึง60
กูก็อยากให้พวกมึงจำกูได้ถ้ามีอะไรก็เข้ามาทักกันได้เหนื่อยใจก็ทักมาอยากกินเหล้าก็ทักมากูดีใจมากที่เป็นเพื่อนกับพวกมึงทุกคนเลยรักพวกมึงมากเลย
พวกมึงก็สอนอะไรกูหลายๆอย่างอะถึงกูจะ คล้ายๆเด็กกระโปรงเงี้ยก็ทำให้กู ดูแบบโตขึ้น กูรักพวกมึงด้วย ขอให้เจอกันใหม่
ถึงพี่จะทำตัวไม่ดีอะไรไว้ก็ขอโทษน้องๆด้วยนะขึ้นเหล่าอ่ะโชคดีนะน้องๆไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะใช้ชีวิตด้านนอกเผื่อพวกมึงเอง
ขอบคุณนะที่มาร่วมกันสร้างความทรงจำดีๆด้วยกันแล้วก็ สุดท้ายนะจะขึ้นเหล่าแล้วก็ผ่านไปด้วยกันนะเหมือนที่เราเคยผ่านมา เมื่อปีก่อน ขอบคุณครับ
กูรักพวกมึงนะ60
เรา60นะครับเลข60มันจะตาตึงอยู่ในใจของเราเสมอครับ
ขอบคุณเพื่อนทุกคนมิตรภาพดีๆสำหรับตัวกูนะเข้าหน้าที่ทีไรอะไรเงี้ยก็พยายาม work เสียงให้พวกมึงตลอด งั้นทุกคนก็เพื่อนกันรักเสมอ ถึงตัวเราอ่ะจะห่างกันอยู่ไกลลิบแต่ยังไงเราคือ60เพื่อนกันตลอดไป
ขอบคุณน้องมากๆที่ทำให้พวกพี่ ได้มี อาจจะเป็นมิตรภาพอีกมิตรภาพหนึ่งก็ ขอบคุณพวกมึงมากๆที่ทำให้กูผ่านมาถึงทุกวันนี้ได้ขอบคุณมากกูรักมึงมากเว้ย60โชคดีทุกนาย
อยู่ด้วยกันมา2 ปี ผ่านเรื่องราวมากมายด้วยกันดูงานด้วยกัน อาบน้ำด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันลงอ่างด้วยกันกินข้าวด้วยกัน คือมีความสุขมาก อยากจะขอบคุณทุกคน ยาวเจอกันนะเพื่อน รักมึงทุกนาย
ก็ขอบใจมากในทุกๆอย่าง ผ่านมาด้วยกันผ่านอะไรมาเยอะ มีแค่เราแหละที่รู้รุ่นอื่นก็ไม่รู้ ก็เจอข้างนอกก็ทักได้ มีปัญหาอะไรก็ถามกูได้เสมออยากไปใต้บอกกูได้เลยเดี๋ยวกู work ให้อะไรได้หมดก็ขึ้นเราไปแยกย้ายกันแล้ว โชคดี ไว้เจอกัน
พวกมึงคือสิ่งที่สำคัญมากในชีวิตกู กูไม่เคยคิดว่ากูคือคอมแมน กูคือเพื่อนพวกมึง คนใช้พวกมึงด้วยซ้ำเราจะต้องจากกันแล้ว อย่า ลืมกันพอคือเราไปถ้าไม่ไหว มองคนข้างๆไว้ นั่นแหละคนที่จะไปกับมึงจนสุดทาง
ตั้งแต่เข้ามาโรงเรียนนี้ก็รู้สึกว่า มันอยู่ยาก แต่ว่า มันก็มีสิ่งที่ดีที่สุดที่โรงเรียนนี้ให้ก็คือเพื่อนๆเลยอยู่กันสี่มันลำบากนิดนึงอ่ะแต่ก็ มันก็มีกำลังใจทุกครั้งเลยที่แบบมาอยู่กับเพื่อน ก็รักเพื่อนทุกคนเว้ยอาจจะเคยทะเลาะกับใครอะไรมาบ้างก็ขอโทษด้วย กูก็ไม่ใช่คนดีอะไรมาก แต่ว่า กูก็รักเพื่อน60ทุกคนอ่ะ
สิ่งที่อยู่รุ่น60ก็รู้สึกดี ที่ได้อยู่ร่วมกันร่วมทุกข์ร่วมสุขที่โรงเรียนแห่งนี้นะที่ต่างพ่อต่างแม่มาอยู่ด้วยกันก็ได้ร่วมทุกข์ร่วมสุข ต่างๆอยากบอกว่ารักกันให้มาก แล้วก็ไปไหนไปด้วยกันแล้วก็อย่าลืมกัน จำเพื่อนกันไว้60
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนจริงๆคือ กูไม่คิดเลยว่า กูก็คิดอยู่แล้วว่าทุกครั้งที่กูถ่ายรูปอะทุกงานแม่งก็คืองานงานหนึ่งอะไม่ได้มีความสำคัญกับกูเลย แต่ไอ้ Happy Hour มันทำให้กูเห็นจริงว่า พวกมึงมองกูยังไงพูดไว้4คำแล้วกัน ถึงมันจะเอาเลขรุ่นบนภูเขากูไปได้เอา free day พวกกูไปก็ได้ เอาชีวิตชั้น2ที่พวกกูฝันไว้ไปก็ได้ แต่มันเอาพวกมึงอะ ไปจากกูไม่ได้เว้ย